สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2566 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้จะเฮงปังดังปุริเย่อีกไหมไปดูกันได้เลยครับพร้อมเลขดาวดับด้วย
สวัสดีค่ะอาจารย์ก้อยและอาจารย์พงศกรนะคะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมบุญในวันกตัญญูบูพาละอาจารย์นะคะ และร่วมหล่อพระเจ้าเก้าตื้อองค์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือค่ะเราจะร่วมเดินทางกันไป3วัน2คืนนะคะในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ 29 30 กันยายนถึงวันที่1ตุลาคม 2566 ค่ะ
ครับเราจะไป3วัน2คืนใช่ไหม
จ้ะ
รายละเอียดมีดังนี้นะอาจารย์อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับอันดับแรกคือร่วมหล่อพระเจ้าเก้าตื้อ
ค่ะ
นะครับองค์ประมาณหน้าตัก9ศอกใหญ่มากใหญ่โตเลยนะครับใหญ่ที่สุดในเนื้อสำริดเนี่ยอันดับหนึ่งของทางภาคเหนือจะบอกว่าที่สุดในประเทศไทยหรือในโลกก็ได้จริงๆแล้วนะแต่หลวงพ่อบอกขอสงวนไว้แค่ภาคเหนือก็พอเพราะว่าองค์พระเจ้าเก้าตื้อเนี่ยเป็นพระนามนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นพระเก่าแก่โบราณในความเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ของทางภาคเหนือเขานะครับ ใครจะร่วมบุญก็ติดต่อทักเข้ามานะครับแล้วก็ยังเป็นการแสดงวันมุทิตานะครับครูบายานทิพย์นะครับก็คือวันเกิดท่านนั่นเองนะครับในพิธีหลวงพ่อก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่า นิมนต์พระมาร่วมเป็นหลักร้อยรูป200รูปเลยทีเดียวนะครับ
ก็คือเราจะชวนทุกท่านนะคะท่านใดสนใจที่จะร่วมเดินทางกับเรา3วัน2คืนก็เชิญได้อันนี้เรานอกจากที่จะไปงานนี้แล้วเรายังพาไป
เที่ยวชม
เที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์
สุโขทัย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าสุโขทัยมี2อุทยานนะครับแล้วตรงนี้มันมีไฮไลท์นะครับ มันจะมีสถานที่หนึ่งที่เป็นพราหมณ์เก่านะครับสมัยสุโขทัยนี่เป็นต้นวงไทยนะ เป็นเมืองของพ่อขุนงามกังหาวแม่นางเสืองแล้วก็พ่อขุนศรีอินทราทิตย์แล้วก็พ่อขุนรามคำแหงนะครับเมื่อก่อนจะมาเป็นชาติไทยมันเป็นพราหมณ์มาก่อนตรงนั้นนะ แล้วเมื่อคนไทยสร้างชาติสำเร็จเสร็จก็ นับถือพุทธก็เลยเปลี่ยนจากโบสถ์พราหมณ์ตรงนั้นมาเป็นพุทธนะครับมาเป็นวัดในศาสนาพุทธแต่ที่สำคัญยังหลงเหลือร่องรอยประวัติศาสตร์ของทางพราหมณ์อยู่นั่นก็คือสระล้างบาป เดี๋ยวเราจะไปล้างบาปกันตรงนี้ด้วยนะครับ <laughs> สนใจต้องมาด้วยกันแล้วอันนี้สำคัญเลยนะครับที่ไฮไลท์กว่านั้นเราจะไปสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ที่พ่อขุนรามอาจารย์เคยไปก่อนหน้านี้แล้วอาจารย์ก็เคยไปขอพรนะตรงจุดเนี้ยนะครับพ่อขุนรามคำแหงนะครับคือองค์นี้ นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับนี่เลยรูปนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยที่เราใช้จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าสุดยอดอันนี้เป็นรูปเก่าเนาะนี่คือคนที่ไปด้วยในทริปนั้นนะครับทริปนี้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อันนี้น่าจะเป็นงานหลักเมืองสุโขทัย
หลักเมืองใช่ไหมไม่เป็นไร
ค่ะ เมื่อต้นปีค่ะ
ครับผมก็ยังสำคัญกว่านั้นเราก็ยังจะพาไปตามรอยพระเจ้าเสือ
ค่ะ
ไปไหว้หลวงพ่อเพชรด้วยนะ ไปไหว้พระเจ้าเสืออีก ตามรอยพระเจ้าเสือแล้วอะไรกันอาจารย์ก็เราจะพาไปวัดต้นแบบที่ลืมพูดต้นแบบอะไร ต้นแบบของวัด
ต้นแบบ ภูเขาทอง
ที่กรุงเทพ
ค่ะ
นี่คือเป็นวัดต้นแบบคนไม่รู้เยอะมากนะครับอาจารย์จะพาไปตรงนี้ด้วยแล้วก็ไปทำบุญสังฆทานถวายอาหารกันด้วยนะครับอ่ะเราจะไปกันวันที่
คนไม่รู้เยอะ ค่ะ 29 30และ1ตุลาคมค่ะ
ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์3วัน2คืนท่านใดสนใจจะร่วมเดินทางไปด้วยรีบเลยนะครับสุดยอดนะครับ
จ้ะ ก็อย่าลืมนะคะบอกบุญแล้วนะคะเกี่ยวกับการสร้างพระเนี่ยเรียกว่าบุญใหญ่ท่านใดอยากจะร่วมบุญกับพวกเราเรายินดีเป็นสะพานบุญให้ค่ะก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะจะร่วมบุญเท่าไหร่ก็ตามแต่กำลังศรัทธาค่ะ ก่อนจะดูรอบนี้นะคะเราต้องย้อนกลับไปดูรอบที่แล้วรอบที่แล้วมันเป็น16กันยายนนะคะ อาจารย์พงศกรให้ดาวเด่นอะไรไว้บ้างนะคะเมื่อรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้ดาวเด่น752มา1ตัวค่ะ
มาเลข2นั่นเองครับซึ่งไปตรงกับ812เลิกบนเฮงปังดังปุริเย่ครับบอกแล้วเป็นยังไงส่วนดาวดับ ให้อะไรไว้เดี๋ยว จำได้ไหมอาจารย์ก้อยระดับรอบที่แล้ว
ศูนย์บนศูนย์ล่าง
หลักหน่วยนะครับเลิกบนและเลิกล่างก็คือดาวศูนย์นะครับหลักร้อยดาวดับ1ดาวดักหลักสิบหลักสิบล่างก็ยังมีเลข3โอ้โหรอบที่แล้วนี่แบบ
ค่ะ ค่ะ
ให้เยอะให้เยอะจริงครับให้เยอะมากนะฮะจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์และโหราศาสตร์และจุดพิกัดในระบบนาซานะครับ การเคลื่อนย้ายดวงดาวแล้วก็องศาลิปดาตัดออกมาแล้วนะครับจึงมีกลุ่มดาวเลขปลดหนี้ดังต่อไปนี้ครับดวงที่1คือดาวราหูครับ
เลข8ค่ะ
ดาวพระอังคารครับ
เลข3ค่ะ
และดาวอาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
831จึงเป็นกลุ่มดาวเด่นครับเตรียมกระดาษปากกาครับในงวดวันที่1ตุลานี้นะครับจับคู่เลยครับจันก้อยถ้าดาวราหูเลข8มา
เลข8มาจับคู่ได้เป็น80 81 82 85 86และ89ค่ะ80 81 82 85 86และ89ค่ะ
ถ้าดาวอังคารเลข3มา
3มาจับคู่ได้เป็น31 32 36 37 38และ39ค่ะ31 32 36 37 38และ39ค่ะ
ครับถ้าดาวอาทิตย์เลข1มา
เลข1มาจับคู่ได้เป็น13 14 15 16 18และ19ค่ะ13 14 15 16 18และ19ค่ะ
ครับก็ จับแล้วทุกคู่นะครับถ้าใครฟังอาจารย์ก้อยไม่ทันก็ให้ดูตัวเลขนะครับแล้วก็จดไปนะครับที่อาจารย์ขึ้นให้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดาวดับในรอบนี้กันดีกว่านะครับงวดวันที่1ตุลาคมเนี่ยนะครับดาวดับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตำแหน่งหลักหน่วยฤกษ์บนได้แก่ดาวจันทร์ครับอาจารย์ก้อย
เลข2ค่ะ
ตำแหน่งหลักหน่วยดาวดับฤกษ์ล่างได้แก่ดาวมฤตยู
เลข0ค่ะ
สรุปครับ
หน่วยดับเลิกบนนะคะเลข2ดับเลิกล่างเลข0ค่ะ
ครับแถมอีกครับรอบนี้ดาวดับหลักสิบเลิกล่างได้แก่ดาวพฤหัสบดี
เลข5นั่นเอง
โอ้โหแถมอีกสักสูตรละกันหลักร้อย นะครับหลักร้อยเลิกบนดาวดับดาวเกตครับ
เลข9ค่ะ
โอ้โหครบทุกเม็ดเลยนะฮะก็เอาไว้เป็นแนวทางครับขอให้ท่านเฮงปังดังรวยกันเลยนะครับอาจารย์ก้อยเดี๋ยวทีหลังดาวดับพิเศษคู่นี้เราต้องเอามาไลฟ์สด เอามาไลฟ์สดนะครับก็ จะได้มีคนติดตามเราหลายๆครั้งนะครับก็ขอให้ท่านเฮงปังดังรวยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ
ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.